สวัสดีค่ะ พบกับช่องยายแมวพาทำอีกแล้วนะคะ กับสาระและเคล็ดลับความรู้เล็กๆน้อยๆจากทางช่องค่ะ วันนี้ยายแมวจะพาเพื่อนๆมาดูนี่เลยค่ะ ต้นอินทผลัมค่ะ ใช่เลย ตอนสั่งซื้อ ซื้อต้นอินทผลัม ตอนลงปลูกก็ปลูกต้นอินทผลัม แต่ปรากฏว่าพอโตขึ้นมาไม่ใช่อินทผลัมค่ะ เป็นต้นตาลฟ้านะคะดูในเน็ตนะคะ เขาว่าต้นลักษณะนี้เป็นต้นตาลฟ้านะคะ เห็นไหมคะ กว่าจะโตกว่าจะรู้ว่าถูกหลอกนะคะ มันก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะว่ามันนานมากต้นนี้ก็เป็นปีแล้วนะคะ ก็คอยดูตอนโตโตโตก็ว่ามันไม่ใช่แล้ว มันก็ไม่ใช่จริงๆนะคะ ภารกิจในวันนี้ก็คือจะมาตัดแต่งต้นตาลฟ้าต้นนี้นะคะ หวังว่าถ้าเขาโตก็จะสวยนะคะก็จะไม่โค่นทิ้งนะคะ คิดอีกทีนะคะ ถ้าโค่นทิ้งก็คงจะลำบากนะคะ แต่ก็จะเก็บไว้นะคะ ภารกิจของยายแมวในวันนี้ก็จะมาตัดแต่งต้นไม้พวกนี้นะคะ ให้ดูสวยงามค่ะ คงไม่ยากค่ะ เดี๋ยวเราลงมือกันเลยค่ะ อุปสรรคก็คือเนี่ยค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ ใบเขาจะมีหนามแล้วก็ คมแหลมมากเลยนะคะ นี่ค่ะ ก็ยากอยู่นะคะ ค่ะ พอตัดแล้วก็จะโล่งแบบนี้เลยเห็นไหมคะ ดีค่ะ เห็นไหมคะ ก็สวยอีกแบบนะคะสำหรับต้นตาลฟ้านะคะ ก็จะเก็บเขาไว้ดูแบบนี้นะคะ ก็โตขึ้นกว่านี้ก็คงสวยอะค่ะ เดี๋ยวลงมือต่อค่ะ ค่ะสำหรับการตัดแต่งต้นนะคะ ก็เสร็จไปสามต้นแล้วนะคะ นี่ค่ะ ตัดแล้วก็จะสวยแบบนี้นะคะ ต้นนี้ก็จะเล็กหน่อยนะคะ ตัดง่ายหน่อยนะคะ นี่ไว้เลยค่ะ ค่ะสำหรับการตัดแต่งพืชผักหรือต้นไม้ของเรานะคะ เราก็ทำอยู่เป็นประจำนะคะ ยิ่งช่วงฤดูฝนนะคะ จะต้องตัดแต่งเขานะคะ เพื่อเขาจะได้รองรับน้ำฝนจะได้แตกใบอ่อนๆ แตกใบใหม่ขึ้นมานะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ก็ฝากเพื่อนๆนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะคะคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ เดี๋ยวจะไปตัดอีกต้นนะคะ เพื่อภารกิจในวันนี้จะได้เสร็จค่ะ